คำจำกัดความของปรัสนีท่านแรกก็คือ หล่อคล้ายผม เอ๊ะอะไรยังไงไปพบกับปรัสนีหมายเลขหนึ่งครับ และคำจำกัดความของปรัสนีท่านแรกก็คือ หล่อคล้ายผม เอ๊ะอะไรยังไงไปพบกับปรัสนีหมายเลขหนึ่งครับ
เฮ้ยพี่เอครับ
เฮ้ย พี่เอพี่เอลงมา
เอ๊ะ เอ๊ะ
งานเกรดเอมาก
อ๋อ
นี่มันแฝดกันชัดๆ
mirror
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะโทรไปหาคุณพ่อผมแป๊บหนึ่งก่อนได้ไหม เอ๊ะ เฮ้ยคืออะไรเนี่ย
เหมือนมากอ่ะ
พูดไปไม่ถูกเลยเอางี้คุณอาคุณเอื้อยเห็นปรัสนีหมายเลขหนึ่งครั้งแรกแล้วคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดปีคือคำตอบแรกของคุณ เอาล่ะแก๊งสายสืบทำหน้างง
แอร์คิดว่าพี่เอตัวปลอมเนี่ยนะคะ คือ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะอายุไม่ได้ไล่เลี่ยกับพี่เอหรอกแต่ว่าเขาอะทำทำให้เหมือนจริงๆแล้วพี่เขาน่าจะประมาณ สามสิบเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ดปีนั่นคือคำตอบของแอร์ใครก่อนดีครับ
ลิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอ่ะเป็นคนไม่ได้แต่งตัวดูดีแบบนี้ในชีวิตจริง
อืมอืม
อืม
แล้วก็เขาไม่ได้เป็นคนดูมีรัศมีมีออร่าแบบนี้
นี
เออ
แต่พอ่เขามีการเลียนแบบบุคคลบุคคลหนึ่ง
อืม
ทำให้เขาดูมีความเปล่งปลั่งมีรัศมีมีความน่าเชื่อถือ
เออ
เออ
ก็
เอางี้
พอแล้วพอแล้ว
ตลอดเวลาที่คุณพูดผมจ้องหน้าคุณอยู่ตลอดเวลา
ลิศ
จะไปยังไง
ลิศได้ตั้งแต่เปล่งปลั่งแล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค อ่ะพี่หนุ่ยบอกแค่พอ อ่ะเลยคิดว่าอายุน่าจะอยู่ช่วงเลขสามไม่น่าถึงเลขสี่น่าจะเป็นน้องรุ่นน้องพี่เออีกทีหนึ่ง
ใช่
สามเก้า
สามสิบเก้าปีคำตอบของหมอฤทธิ์คุณนุ้ยล่ะครับ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบอายุแล้วเนี่ย
อืม
คือถ้าเป็นพี่เอตัวจริงเนี่ยเขาก็จะประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
เออ
อะไรประมาณเนี้ย คือ
ได้แล้วได้แล้ว
อีก
นุ้ยนุ้ยนุ้ย
หรอ
ได้ไหม
นุ้ย
พอแล้วมา
อันอันนี้ได้กับคำว่าเปล่งปลั่งด้วย
สามเท่าไหร่ดีอะ
โอ๊ย เอากลางๆเหรอ
หมอตอบเท่าไหร่นะ
สามเก้า
แอร์สามเจ็ด
สามห้าฮะ
โอ้คุณนุ้ยบอกสามสิบห้าเลยและตอนนี้นะครับคุณยังมีตัวช่วยทั้งห้าตัวช่วยเพลงคนดัง Close Up ความทรงจำแล้วก็เหตุการณ์ จะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัสนีท่านแรกไหมครับ
เพลงครับ
ใช้ตัวช่วยเพลง เอาละมาฟังเพลงนี้กันเลยว่าเกี่ยวข้องกับปรัสนีท่านแรกอย่างไร Hotel California ของวง Eagles นะครับเผยแพร่ออกมาครั้งแรกในปีเดียวกันกับที่ปรัสนีท่านนี้เกิดครับ
โอ้
อืม
สิบห้า วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ สี่สิบเอ็ด ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ไม่น่าถึงสี่สิบเอ็ด สามสิบ สามสี่อ่ะ เชื่อเบื่อกัน
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก สี่สิบเอ็ด ปีเป็น
สามสิบสี่ปีครับ
สามสิบสี่ ปีเอาล่ะโอ้นี่ พอเห็นแก๊งสายสืบเขาแบบกดลงมาเลขสามคุณกดลงมาเลขสามต่ำกว่าเขาอีกสามสิบสี่
ไม่
ปี
คือตอนที่พี่เขาเดินมาตอนแรกมันเป็นแบบ แสงซีลูเอต
อ่า
แล้วมันยังมองไม่ชัด
ครับ
แล้วพอหยุดปุ๊บเราถ่ายเลยไงมันก็เลย ยังมอง detail ไม่เห็น
อ่า
แต่ตอนนี้เห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาตั้งใจให้มันดูแก่เหมือนพี่เองจริง
เดี๋ยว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 
พี่อา พี่อาพูดอะไรพูดอะไรพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
เดี๋ยวคุณอากำลังจะพูดว่าอะไรเดี๋ยว
เฮ้ยปากนี้นะพี่
มันไม่ควรเลยนะ คุณไม่ควรมา
พี่
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่คุณเข้า
เดี๋ยว
ออก
มาที่ได้
ใจเย็นใจ
ไปเลย
ยังไงอ่ะ
ออกไป
มันไม่สมควรเลยอ่ะ
โอ้ ย
พี่อ่ะ
มันเกินไปอ่ะพูดมาได้ยังไงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
คน
ขอโทษขอโทษ
ใจเย็น
พี่พี่อเล็กขอโทษ
ขอโทษขอโทษ
ไม่
ขอโทษแทนขอโทษแทนพี่อาด้วย
ขอโทษขอโทษทุกคน
ไม่เป็นไร
นะครับ
ตายตายตาย
ครับไม่เป็นไร
ขอโทษนะ
ขอโทษ
สะเทือนใจ
พี่เอ
แทนพี่อา
ไม่เป็นไร
มันสะเทือนโอ้โหตายตาย
ผมผม ขอโทษขอโทษ
กลับกลับกลับเข้าไปทำที่กลับเข้าไปทำที่
ตายตายตาย โอ้โห
โ
ตาย
ให้มันดูแบบ
โอ้ยไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะโอ้
ตายตายแล้วกดกดกด
สะเทือนใจ
เออ
กดนี่กดกดเลย
เออ
อ่ะเบาเบาเบา
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะ
ไม่น่าเลย
โอ้โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอบขอบคุณแก๊งสายสืบทุกคนที่เป็นห่วงนะครับเชิญนั่งก่อนเชิญนั่ง
อ่ะฮะ
สงบสติอารมณ์สักนิดหนึ่งนะครับ เออคุณอาเขาไม่ได้ตั้งใจพูดอะไรแบบนั้น
ครับ
คือถ้าถ้าพี่สั่งพวกหนูให้ขึ้นหนูพวกหนูจัดการได้เลยนะคะ
อ๋ออย่างนั้นเลย
ได้เลยนะคะ
โอ้
ไม่ไม่เกรงใจไซส์ตัวเองเลยนะ
งั้นมาลุ้นกันตอบถูกเป๊ะๆรับโบนัส ห้าพัน บาท ตอบผิดหนึ่งปีหัก สามพัน บาท
ครับ
ปรัสนีหมายเลขหนึ่งครับ คุณอายุ สามสิบสี่ ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
นี่อายุสวัสดีครับคุณเอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหันมามองหน้านี่แบบอืม
เหมือนเหมือน
คล้ายๆแบบส่องกระจกเหมือนกันนะเนี่ย ขอโทษนะครับขออนุญาตทราบชื่อจริงสักนิดหนึ่ง
ครับชื่อจริงนะครับชื่อกิตภาสนามสกุลสรลำนะครับชื่อเล่นชื่อซอนครับ
คุณซอน
ใช่ครับ
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสี่ปีครับ
โอ้
ปีเดียวคุณเอครับ
เท่ากัน
โทษนะ นอกจากคล้ายกันแล้วเขาเกิดปีเดียวกันกับผมนะครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
เราอายุสี่สิบสี่ปีนะครับและก็ต้องบอกว่าคุณซอนทำอาชีพอะไรครับ
ตอนที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินครับอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ครับ
คุณอยู่ที่สิงคโปร์และคุณบินมาเพื่อออกรายการโดยเฉพาะนะครับ
รายการนี้
ใช่ครับ
เออมีคนทักคุณว่าคุณเหมือนผมบ้างไหมฮะ
มีครับ
มีคนมาทักคุณว่า
ก็เวลาเดินที่ห้างก็มีคนเดินเข้าวิ่งเข้ามาไหว้เลยฮะแล้วบอกสวัสดีครับคุณเอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แค่คุณนะผมบอกงี้มีคนมาทักผมเหมือนกันว่าผมไปที่นั่นที่นี่โดยที่ผมอาจจะแบบเฮ้ยผมก็ผมบอกผมไม่เคยไปเหมือนกันอาจจะเป็นคุณซอนนี่แหละไปเคยมีคนมาพูดกับผมหลายคน
ใช่ครับ
แต่ผมเพิ่งเคยเห็นตัวจริงเขาก็วันนี้แหละ
ไม่
เอาล่ะคราวนี้ผมมีตัวแทนในชีวิตแล้ว <laughs> วันไหนผมติดงานเออฝากคุณซอนช่วยไปงานแทนผมทีแล้วกัน
ยินดีครับ
เอาล่ะแล้วจากนี้ไปมีใครมาทักคุณคุณจะบอกเขาว่า
ก็ผมเป็นคุณเอครับ
<laughs> หน้าเหมือนกันเลยนะครับอายุเท่ากันอีกผมเห็นปีเกิดผมยังตกใจเลย
ฮะ
เออเกิดปีเดียวกันอีกด้วยเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่มาร่วมรายการ
ครับ ได้ครับ
ทำให้ผมหายข้องใจแล้วว่าคนที่บอกว่าหน้าเหมือนผมหน้าตาเป็นแบบคุณซอนนี่เองขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาละครับขอบคุณคุณซอนด้วยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ